อ่ะโอเค สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยเนาะ เฉลยในหน้า 177 นะคะ ที่พี่เพียวบอกว่าพี่เพียวทำไม่ได้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้นะคะ มันมีสาเหตุและมันมีที่มาที่ไปของการที่พี่เพียวทำไม่ได้นะลูกนะ วันนี้ครูมาในลุคแบบดูสิ เหมือนพุดเดิ้ลเลย พุดเดิ้ลไฮโซ อันนี้คือลองทำนะคะ ลองทำในแบบที่แบบคือแบบโง่อะคือแบบตัวเองโง่เลย คือโง่มากนะคะ คือไม่ทำการทดสอบตัวเลขก่อน ยอมรับเลยว่าอันนี้ครูผิดนะคะ ให้หนูเปิดหนังสือนะ หนูเปิดหนังสือแล้วหนูดูตามนะคะ ในส่วนของหน้า 177 เนี่ย เป็นห้างหุ้นส่วนของหนอนหนิงและหนุ่มเนาะ โจทย์มันผิดลูก โจทย์มันผิด โจทย์ผิดตรงไหนนะคะ ดูที่วัสดุสำนักงานเนาะ หนูลองรวมตัวเลขทางด้านเดบิตสิ ตัวเลขมันไม่ได้เท่ากับ 509,200 นะคะ มันต่างกันไป 80,000 กว่าบาท มันผิดตรงที่วัสดุสำนักงาน แทนที่มันจะเป็น 9,200 แต่มันกลับเป็น 92,000 มันใส่ศูนย์เกินไปตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เมื่อกี้ไปนั่งเกมจับผิดมา แล้วเนี่ย แล้วก็เลยนั่งทำมา พอนั่งทำมานี่ เอ้า ตายละ ไปต่อไม่ได้จ้า ทำต่อไม่ได้ก็แสดงว่าอันนี้คือผิดหมดเลยนะคะ ก็ได้ทำการลบหมดนะคะ ลบหมด ลบหมด อันนี้ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของเรานะคะ อันเนี้ยมันเป็นคติได้เลยนะ ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้องทำการตรวจสอบก่อนเนาะ ว่างบมันดุลกันไหม ถ้ามันไม่ดุลแสดงว่าตัวเลขมันผิดเนี่ย ต่อไปนี้นะ ถ้าครูสั่งอะไรไป ถ้าตัวเลขมันผิด หนูบอกหนูค้าเลยนะครูคะ หนูหางบไม่ลง ครูก็จะได้หาข้อผิดพลาดให้หนูได้ไง ว่ามันแบบหายไปตรงไหนอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ให้ตอนนี้ให้หนูแก้ตัวเลขก่อน ให้วัสดุสำนักงานเนี่ยเป็น 9,200 นะคะ เป็น 9,200 ครูไม่รู้ว่าที่พี่เพียวทำไม่ได้เนี่ย ทำไม่ได้ในส่วนของตรงไหนนะคะ อาจจะเป็นงบแสดงฐานะการเงินก็ได้เนาะ เพราะว่าครูก็มาตันตรงที่งบแสดงฐานะการเงิน ทำไปทำมาแล้วงบมันไม่ดุลกันนะคะ อ่ะ ก็มาดูเนาะ ในส่วนของห้างหุ้นส่วนเนี้ย เขาให้งบแสดงฐานะการเงินมา ซึ่งมันผิด ตัวเลขศูนย์มันเกินมาตัวหนึ่งในส่วนของวัสดุสำนักงานเนาะ ให้หนูตัดทิ้งนะคะ เหลืออยู่ 9,200 ก็พอนะคะ ตัดศูนย์ทิ้ง 1 ตัวนะคะ แล้วมาดูโจทย์เนาะ เขาบอกว่าหนอนหนิง แล้วก็หนุ่มเนี่ยแบ่งกำไรขาดทุน 1 ต่อ 2 ต่อ 2 นะคะ ต่อมาหนอนขอลาออก หนอนขอลาออกนะคะ แล้วก็ก่อนที่หนอนจะลาออกเนี่ย ให้ทำการบันทึกปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงรายการมีอยู่ 4 ข้อที่ต้องปรับปรุง มาดูข้อแรก ข้อแรกเขาบอกว่า 1 ก็คือเพิ่มราคาของที่ดินนะคะ เพิ่มราคาของที่ดินเพิ่มอีก 70,400 เอ้ย 7 เท่าไหร่วะ 47,000 นะคะ ก็คือว่าราคาที่ดินเนี่ย ที่ดินมันเป็นสินทรัพย์ถูกไหม ทีนี้ราคามันเพิ่มขึ้น เวลาเพิ่มขึ้นเราก็ต้องบันทึกให้มันเพิ่มขึ้น ที่ดินเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่ม เพิ่มด้านไหน ก็เพิ่มด้านเดบิต ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ 1 ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย บันทึกไปเลยค่ะ อ่ะ ข้อ 1 นะคะ เดบิต ที่ดิน วันนี้จะพยายามเขียนตัวหนังสือให้สวยที่สุด เดบิตที่ดินเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มอีกนะ 47,000 ใส่ไปเลยค่ะ 47,000 เพิ่มอีก 47,000 นะคะ ต่อไปอันที่2เขาบอกว่าตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญปกติอยู่ด้านไหน อยู่ด้านเครดิตถูกไหม ค่าเผื่อหนี้มันมาพร้อมกับหนี้สงสัยจะสูญ หนี้สงสัยจะสูญจะเดบิตหนี้สงสัยจะสูญแล้วเครดิตค่าเผื่อหนี้ อันนี้เขาบอกให้ตั้งค่าเผื่อ แสดงว่าเราจะต้องเอาค่าเผื่อตรงนี้ไปทำการเครดิตนะคะ เครดิต เอาไม่ใช่ ไม่ใช่หนี้สงสัยจะสูญต้องเป็นค่าเผื่อหนี้ สงสัยจะสูญ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% ของยอดลูกหนี้ 5% ของยอดลูกหนี้ หนูดูนะคะ 5% ยอดลูกหนี้มีเท่าไหร่ ยอดลูกหนี้มีเท่ากับ 75,000 ค่ะ 75,000 5% ของ 75,000 คือเท่ากับเท่าไหร่ คูณค่ะ เครื่องคิดเลขมา 75,000 คูณ 5% นะคะ 3,750 3,750 นะคะ ตอนนี้ข้างบนเหมือนจะฟ้าร้องเลยไม่ใช่นะคะ เขาเคลื่อนโต๊ะก็จะเสียงดังหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปวัสดุสำนักงานคงเหลือ วัสดุสำนักงานที่ครูบอกว่าตัวเลขมันผิดเมื่อกี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยวัสดุสำนักงานมันอาจจะมี 9,200 เนาะ แต่ทำไปทำมาวัสดุสำนักงานเหลือแค่ 8,700 นะคะ 8,700 เหลือ 8,700 แสดงว่ามันจะต้อง บันทึกในยอดนั้น 8,700 เนาะ 9,200 ค่ะ 9,200 เนี่ยเห็นไหมครูกด 90,000 9,200 ลบ 8,700 แสดงว่าต้องลดมันออกเท่ากับ 500 นะคะ เครดิตวัสดุสำนักงานลดลงก็ต้องลดด้านเครดิตเนาะ วัสดุ สำนักงาน ลดลง เท่ากับ 500 นะคะ มาจากไหนก็ตัวเลขก็มาจาก 9,200 ลบกับ 8,700 โอเค yeah โอเคนะคะ เดี๋ยวไปหากิ๊กเป็นฝรั่งก่อน อย่าพูดภาษาอังกฤษได้ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าลดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ค่าเสื่อมสะสมเนี่ย ปกติมันอยู่ด้านเครดิตถูกไหม ลดลง ลดลงก็ต้องย้ายมันไปเดบิต เพราะฉะนั้นเห็นไหม รู้ไง เว้นไว้ละ เดบิต ค่าเสื่อม ราคา สะสม อุปกรณ์ อันนี้เขียนงามเนอะ สำนักงาน โอ้ยจะเกิน เท่าไหร่ 1,000 อ่ะก็บันทึกไปสิ 1,000 นี่ไง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เสร็จแล้วมันมีผลต่างแน่นอนด้านเครดิตและด้านเครดิตนะคะ ผลต่างมันจะอยู่ด้านไหน ก็ดูสิ ลองหาดู 48,000 กับ 4,250 นะคะ ผลต่างต้องอยู่ด้านเครดิตแน่นอน มันก็จะเครดิต เครดิตก็จะเพิ่มทุน เป็นการเพิ่มทุนนะคะ อยู่ด้านเครดิต เป็นทุนของหนอนนะคะ ทุนของใครนะ หนิง แล้วก็ทุนของหนุ่มนะคะ
ผสมกัน
หารให้ได้นะคะ หารให้ลงตัวเลยนะคะ 47,000 บวก 1,000 ลบ 3,750 ลบ 500 เหลือ 43,750 คูณตามอัตราส่วนเลยนะ 1 ส่วน 5 2 ส่วน 5 คูณ 2 ส่วน 5 นะคะ
ประชุมที่ไหนคะ
5
ไม่ค่ะ
8,750 นะคะ กับ 43750 คูณ 2 หาร 5 นะคะ จะเหลืออยู่ 17,500 ประมาณนี้เนาะ แล้วก็บันทึกนะคะ ปรับปรุง บัญชี ก่อนหนอนลาออก ขีดเส้นใต้ปิดจบ เสร็จไปละข้อที่ 1เนาะ ข้อที่ 1 นะคะ เอาง่ายๆที่พี่เพียวทำไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าโจทย์มันผิดก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ลองมาดูคำสั่งข้อที่2เนาะ คำสั่งข้อที่2บอกว่าบันทึกการลาออกของหนอนในสมุดรายวันนะคะ ข้อที่2บันทึกการลาออกก็ดูง่ายๆเลยว่าทุนเริ่มต้นของหนอนเนี่ยมีเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดูในโจทย์ดูในงบแสดงฐานะการเงินเนาะ ตรงในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ทุนของหนอนมีเท่ากับ 80,000 เนาะ เราลดทุนหนอนออกก็จะลดด้านเดบิตนะคะ ก็เดบิตทุนหนอนเนาะ จำนวนเงินนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ก็คือทุนของหนอนตอนแรกมีอยู่ 80,000 เนาะ แล้วก็บวกตรงข้างบนนี้ไปอีกค่ะ บวกยอดนี้ลงไปอีก ยอดนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านเครดิตเนาะ อยู่ด้านเครดิตต้องเพิ่มนะคะ บวกไปเท่ากับ 8,750 นะคะ ดังนั้นทุนหนอนจะได้เท่ากับ 88,750 อ่ะ เสร็จแล้วก็เครดิตด้วยเงินสดเนาะ 88,750 นะคะคำอธิบายรายการก็ บันทึก ว่าไงดีบันทึก จ่ายคืนทุน ให้หุ้นส่วน ที่ลาออก อันนี้คือข้อที่2เขียนไว้ ข้อที่2นะคะต่อไปมาดูข้อที่3เขาให้ทำตารางคำนวณนะคะ ข้อที่3ทำตารางคำนวณโอ้โห มีเสียงแทรกขึ้นมานิดนึงทำเอาตกอกตกใจหมดเลย ทำตารางคำนวณในส่วนของ ทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ ขีดตารางก่อน ขีดตารางก่อน ตัวใหญ่ไปหน่อย เหมือนพุดเดิ้ลจริงๆมองหน้าตัวเองแล้วคือพุดเดิ้ลแบบไฮโซอ่ะ มันต้องมี4ช่องเนาะแบ่งครึ่งก่อนดีกว่า ครึ่งยังไม่รู้ครูว่าครึ่งละ ครูมันก็มีช่องให้ครูนับทำไมครูไม่นับเองเนาะ เราจะลบมันออกนะคะเราไม่ต้องการ ช่องแรกจะเป็นช่อง ทุนนะคะรายเขาเรียกว่าอะไรหุ้นส่วน มีใครบ้างนะคะคนแรกก็คือทุนหนอน แล้วก็ ทุนของหนิง แล้วก็ทุนของหนุ่ม นะคะ อันนี้เป็น ทุนก่อน ปรับปรุง เนาะ ทุนก่อนปรับปรุงแล้วก็ทุนหลังปรับปรุง แล้วสุดท้ายก็ทุนหลังลาออก หลังจากที่หนอนลาออกนะคะทุนก่อนที่จะปรับปรุงเนี่ยของหนอนมีอยู่เท่ากับ 80,000 ก็บันทึกไป 80,000 คำนวณไป นะคะทุนหนิงมี 115,000 นะคะ ของหนุ่มมีอยู่ 155,000 ใส่ลงไป รวมแนวตั้ง 350,000โอเค ต่อไปทุนหลังจากปรับปรุงนะคะ หนูก็เอาเนี่ยมาบวกกันเนาะที่เราคำนวณตรงนี้ค่ะ เนี่ยมาบวก เพราะว่ามันเป็นเครดิตใช่ไหม ทุนเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต ถ้าทุนเพิ่มก็เอามาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ ของหนอนจะได้เป็น 88750 ของหนิงจะได้ 10 บวกกับอันนี้ของหนิงเนาะ 1750 จะได้อยู่ 135,000 ไม่ใช่ 132,500 ส่วนของหนุ่ม 155 บวกกับ 1750 ตรงนี้นะคะ บวกกับตรงนี้ จะได้อยู่ 172500 รวมยอดในแนวตั้ง 393750 ทีนี้หลังจากลาออกนะคะ หนอนก็ลาออกไปก็จะไม่มีทุนละนะคะ ของหนิงก็จะเป็น 132500 172500 นะคะ ยอดรวมจะอยู่ที่ 305,000 อันนี้เป็นข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ข้อที่ 3 คือตารางคำนวณทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคน ต่อไปมาดูอันที่ 4 อันที่ 4 เนี่ยเขาให้ทำข้อที่ 4 เขาให้ทำงบแสดงฐานะการเงินณวันที่ 30 หลังจากที่หนอนลาออกเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวไปนั่งทำงบกันเองนะ เดี๋ยวจะอธิบายอย่างเช่นเงินสดนะคะ อย่างเช่นตัวเงินสดอันนี้ข้อ 4 เนาะ อย่างเช่นเงินสดเนี่ย ตอนแรกเงินสดมันมีอยู่ 110,000 ใช่ไหม ลบกับที่จ่ายให้หนิง เอ้ย ลบกับที่จ่ายให้หนอนไปเท่ากับ 88,750 นะคะ ดังนั้นจะเหลืออยู่ 21250 เนาะ แล้วก็จะมีลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้ แล้วก็หักค่าเผื่อ หักค่าเผื่อ ครูขาค่าเผื่อมาจากไหน ที่เราบันทึกเมื่อกี้ไง ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูง ที่เราบันทึกตรงนี้ไงค่ะ นี่ไงค่าเผื่อ เราเพิ่มบัญชีมาเข้ามา ตรงนี้ เราเพิ่มบัญชีเข้ามา เราต้องเอาไปบันทึกในงบแสดงฐานะการเงินด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยลูกหนี้มีอยู่ 75,000 ใช่ไหม 75,000 หักค่าเผื่อออก 3,000 เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อน 3,750 750 หักออก 75,000 ลบ 3,750 จะเหลืออยู่ 71,250 เสร็จแล้วก็ตั๋วเงินรับนะคะ ตั๋วเงินรับอยู่ที่ยอดเท่าเดิมเนาะ 15,000 นะคะ สินค้าคงเหลือ ไม่มีการปรับปรุง ดังนั้นก็ยอดเท่าเดิม 37,000 วัสดุสำนักงานนะคะ คงเหลืออยู่ที่ 8,700 สำนักงาน 8,700 เนาะ แล้วสุดท้ายของสินทรัพย์หมุนเวียนคือค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะคะ ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า อยู่ที่ 8,000 อันนี้คือสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะ ต่อไปสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนประกอบไปด้วยแล้ว อันนี้ คือครูอธิบายให้ฟังนะตัวเลขมันจะเป็นยังไง แล้วหนูเอาไปจัดทำงบเองนะคะ มันก็จะมีอุปกรณ์ สำนักงาน หัก ค่าเสื่อมสะสม อุปกรณ์สำนักงานเนี่ยยอดทุนอยู่ที่ 65,000 65,000 หักค่าเสื่อมสะสม ตอนแรกอะในงบมันมีอยู่ 15,000 ใช่ไหม แล้วเราเครดิตออก แล้วเราเดบิตออก 1,000 แสดงว่าเหลืออยู่ 14,000 เหลืออยู่ 14,000 65,000 ลบ 14,000 51,000 ที่ดินนะคะ ที่ดินก็อยู่ที่ที่ดินเขาบอกว่าเพิ่มราคาที่ดินอีกใช่ไหม เรามีการเพิ่มที่ดินก็คือตัวนี้ บันทึกเข้าบัญชีที่ดิน 47,000 นะคะ เราก็เอายอดเดิมคือ 205,000 บวกกับ 47,000 ได้อยู่เท่าไหร่ 252,000 โอเคไหม ทีนี้ก็รวมยอด ในแนวตั้ง ขยายก่อน กูต้องขยายก่อน ถ้าไม่งั้นมันขีดเส้นไม่ได้ รวมยอดในแนวตั้งนะคะ 21250 บวก 71250 บวก 1500 บวก 3700 บวก 870 บวก 8,000 บวก 51,000 บวก 252 อยู่ที่ 464200 ลองเช็คตัวเลขอีกทีนะเผื่อครู บันทึกผิดนะ ต่อไปมาดูที่หนี้สิน หนี้สินประกอบไปด้วยเจ้าหนี้ การค้า 29,200 ตั๋วเงินจ่าย 35,000 ไม่มีการเปลี่ยนเนาะเงินกู้ระยะยาว อยู่ที่ 95,000 เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของทุนนะคะ ทุนหนอนมันถูกตัดออกใช่ไหมเราก็จะเอาแต่ทุนของหนิงกับทุนของหนุ่มหนูก็ไปเอามาจากอันที่3นี่ค่ะ ทุนของหนิงกับทุนของหนุ่มตรงนี้เนาะเอามาบันทึกนะคะ ทุนหนิง กับทุนหนุ่ม ทุนหนิงเท่าไหร่นะ132500 132500ทุนหนุ่มอยู่ที่172500เนาะเสร็จแล้วก็ทำการรวมยอดนะคะให้พ้นหัวนิดนึง ไม่พ้น ต้องขยับไอ้นี้นิดนึง ตัวครูใหญ่ไปมันบังไง ทำการรวมยอด เท่าไหมเนี่ย ถ้าไม่เท่านี่หน้าแตกอีกแล้วนะ ถ้าไม่เท่านี่แสดงว่าครูทำผิดแล้วเนี่ย หน้าแตกเลย การทำ สำหรับเด็กบัญชีนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วงบดุลเนี่ย เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมาก 464 จ้า ตรงจ้า เดี๋ยวต้องไปหาซื้อกระดิ่งก่อน ไม่งั้นก็ไปหาซื้อน้องบองมา อยู่เป็นเพื่อน คุยคนเดียว อันนี้นะคะคืองบ แสดงฐานะการเงิน 2 ยอดนี้ต้องเท่ากันเนาะ นี่เท่ากันนะคะ แสดงว่าผ่านถูกต้อง โอเค เนาะ ประมาณนี้นะคะ เฉลย สำหรับวันนี้ก็ครูให้ดูทำการเฉลยตรงนี้เนาะ แล้วก็ ทำให้เสร็จนะคะ ถ้าใครไม่ถูกก็ทำการแก้ให้เรียบร้อย แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นแบบฝึกหัด ข้อใหม่นะคะ แบบฝึกหัดข้อใหม่ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ไม่ยากเกินไปกว่านี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ